ปุ่ม Focus Lever นะครับ ปกติจะใช้เพื่อการย้ายพื้นที่โฟกัส ตอบตกลง หรือใช้ในการเลือกและปรับตั้งเมนูการทำงานต่างๆ แต่ว่าเราสามารถตั้งการทำงานของ Focus Lever ได้ ทั้งการกดลง การเลื่อนไปด้านข้างว่าจะให้ทำหน้าที่อะไรบ้าง โดยเข้าไปที่ Menu Setup Button Dial Setting Focus Lever Setting Push เลือกการทำงานเมื่อกดลงไปตรงๆนะครับ กับ Tilt เมื่อผลักไปด้านข้าง Push Off ก็คือไม่ทำงาน Edit Focus Area แสดงจุดโฟกัสเพื่อเลือกตำแหน่งโฟกัส Zoom เพื่อให้ขยายภาพ Reset to Center ให้จุดโฟกัสกลับมาที่จุดกลาง ส่วนการทิวปุ่มเลือกได้เป็น Off ปิดการทำงาน Direct เอ เอฟ Point Selection ใช้ในการย้ายตำแหน่งโฟกัส Edit Focus Area ใช้แสดงจุดโฟกัสเพื่อเลือกตำแหน่งโฟกัสอีกทีหนึ่ง